สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้น้องตรีพามาเลาะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน มาเลาะตามถนนหนทางตามเขตชนบทนะคะ หรือว่าเขตบ้านนอกก็ว่าได้นะคะ ถ้าภาษาบ้านน้องตรีก็คือเขตบ้านนอกชนบทนะคะ อยู่ที่ประเทศไทย ถนนเส้นนี้ถ้าจะพูดว่าทางไปนาไหมก็ถูก ทางเชื่อมต่อหมู่บ้านก็ใช่นะคะ หรือว่าจะเป็นทางเชื่อมต่ออำเภอ แล้วก็เป็นทางเชื่อมต่อจังหวัดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อสามอำเภอนะคะทุกคน สามอำเภอ แล้วก็จะมีอำเภออะไรบ้างเดี๋ยวน้อง สามอำเภอก็หนึ่งก็คืออำเภอภูเวียงนะคะทุกคน แล้วก็อำเภอชุมแพ แล้วก็อำเภอภูเขียวนะคะ ก็อำเภอภูเขียวนี่ก็จะขึ้นกับจังหวัดชัยภูมิเนาะ อำเภอภูเวียงกับอำเภอชุมแพก็จะขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เชื่อมต่อสามอำเภอนะคะ ก็เป็นถนนเขตบ้านนอกชนบทนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เพิ่นจะเขียนไว้นะ จะมีป้ายบอก ถ้าใครรู้นะคะ ถ้าใครรู้ก็สามารถมาได้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็จะหลงทางนะคะ ส่วนมากน้องตรีไปอุดร ไปหนองบัวลำภู น้องตรีจะชอบใช้ถนนเส้นนี้นะคะ ดูถนนหนทางนะคะทุกคน เป็นถนนสองเลนที่ลาดยางสะอาดสวยงาม นี่คือเขตชนบทที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองมากๆ เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นถนนที่เชื่อมต่อนะคะ เป็นถนนทางลัด น้องตรีชอบใช้นะคะ ถนนเส้นนี้ เลยผ่านบ้านสามสวนนะคะ ถนนเส้นนี้ บ้านสามสวนนี้ก็น่าจะขึ้นกับอำเภอบ้านแท่นหรือเปล่าเนาะ ถ้าหากน้องตรีเข้าใจผิด หรือว่าให้ข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไป น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องตรีได้นะคะ จุดนี้นะคะ ดูสะพานนะคะทุกคน สะพานนี้บอกได้เลยว่าเป็นสะพานที่แน่นหนามากๆ เลยนะคะ เป็นสะพานที่มีคุณภาพมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวน้องตรีจะพาไปดูอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่าจุดนี้เพิ่นจะมีการทำ เพิ่นเรียกว่ามีลอกคลอง ตอนนั้นน้องตรีเห็นเพิ่นลอกคลองใหม่ แล้วก็ทำเขื่อนนะ น่าจะเป็นที่กักน้ำละค่ะทุกคน น้องตรีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ ถ้าบ้านน้องตรีก็คือเป็นที่กักน้ำไว้นะคะ ที่กักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง หน้าฝนนี้น้ำเยอะ เพิ่นก็จะปล่อยไปตามธรรมชาติ แล้วก็เป็นแหล่งทำมาหากินนะ จุดนี้เพิ่นจะทำไร่ทำนาได้แบบทั้งฤดูแล้งและฤดูฝนนะคะ แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนาะน้ำเยอะน้ำท่วมนะคะแถวนี้น้ำท่วมหลังจากน้ำลดลงไปเนาะน้ำลดลงไปเพิ่นก็ปลูกถั่วเขียวนะแบบเพิ่นทำพืชการเกษตรแบบตลอดอะตลอดฟ้าตลอดปีเลยนะคะทุกคนแบบไม่ได้ว่างเลยนะไม่ได้ทำนาเพิ่นก็ทำสวนถั่วเขียวถั่วเขียวก็ถือว่าเป็นอีกพืชหนึ่งนะคะทุกคนอีกพืชหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้นะเพิ่นทำการเกษตรแบบเนี่ยค่ะเป็นแบบบ้านๆนะอันนี้เพิ่นน่าจะลอกคลองใหม่นะเพราะว่าช่วงที่น้องตีมาตอนนั้นน้องตีผ่านมาเนาะเพิ่นก็ทำการลอกคลองน้องตีก็ขับรถผ่านลัดนู่นลัดนี่นะคะทุกคน <laughs> ลัดนู่นลัดนี่ไปก็ตอนที่ผู้บ่าวไทยพาหลงนั่นแหละค่ะทุกคนนั่นแหละนี่คือเพิ่นเรียกว่าคันคูเนาะทุกคนตรงนี้บอกได้เลยว่าวิวสวยมากนะคะทุกคนสามารถมองเห็นทุ่งนาจนสุดสายตาเลยค่ะทุ่งนาเขียวสวยงามเนี่ยค่ะตรงนี้เพิ่นจะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำนะดูเพิ่นอันนั้นเพิ่นเรียกว่าสะดุ้งนะคะทุกคนสะดุ้งจะเป็นสะดุ้งน้อยเวลาเพิ่นทำมาหากินตรงนี้ป่าเยอะนะช่วงน้ำขึ้นป่านี่คนมาหาปลาเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะจะมีปลาแบบธรรมชาตินะคะทุกคนจะมีปลาแบบธรรมชาตินี่ค่ะเพิ่นจะยกสะดุ้งนะคะเพิ่นหาปลากินตามแหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้ค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นแบบชีวิตที่มีความสุขมากเลยนะคะทุกคนแบบพอเพียงอ่ะอยากกินปลาก็ลงหนองนะเข้าในเล้าก็มีไม่ใช่หนองนะคะอันนี้จะเป็นคลองน้ำนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นคลองน้ำเพื่อนจะทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนตลอดฟ้าตลอดปีเลยนะตรงนี้จะมีน้ำใช้ตลอดเลยนะเพราะว่าน้องตีเท่าที่น้องตีผ่านมาหลายๆครั้งนะน้องตีจะเห็นเพื่อนทำพืชการเกษตรแบบทางพืชสวนครัวอย่างเงี้ยปลูกผักปลูกหมี่นะคะด้านขวามือน้องตีจะมีปลูกอ้อยอู้อ้อยบักงามเลยนะคะทุกคนอ้อยสูงมากงามด้วยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอ่างเพิ่นเรียกว่าอ่างเก็บน้ำหรือเปล่าเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องตีได้นะคะทุกคนนะคะเพื่อว่าจะมีเวลานั้นนะคะเวลาเพิ่นจะปล่อยน้ำเวลาเพิ่นจะปล่อยน้ำเพิ่นก็จะยกเพิ่นเรียกว่ายกอะไรขึ้นนะจะมีที่หันอยู่ตรงสันเขื่อนสันเนี่ยค่ะอยู่ตรงสันนะคะทุกคนเพิ่นจะมีเนี่ยค่ะอุ้ยอ้อยงามงามค่ะพี่น้องจ๋าอ้อยงามคักอีหลีนะคะเพิ่นเพิ่งจะทำเสร็จนะคะทุกคนเพราะว่าน้องตีผ่านมาตอนนั้นก็เพิ่นก็ทำการลอกคลองหรือว่าทำการแบบก่อสร้างอยู่นะคะตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยนี่ค่ะเพิ่นเวลาน้ำเยอะนะคะน้ำขึ้นนะคะฝนตกน้ำขึ้นใช่ไหมน้ำจะล้นลงตรงนี้ค่ะน้ำจะล้นลงค่ะเพิ่นเรียกว่าร่องตรงนี้น้ำจะไหลผ่านลงไปนะคะ ถ้าเวลาเพิ่นอยากจะปล่อยน้ำเนาะเพิ่นจะมีเนี่ยค่ะ จะมีเป็นลูกวงกลมนะจะหันหันแล้วน้ำมันก็จะไหลนะคะ แล้วก็จะมีปลาอู้ปลาเล็กปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่นะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน นะคะตรงจุดนี้จะทั้งเป็นที่หาปูหาปลาของผู้คนแถวนี้นะ เพิ่นจะมายกสะดุ้งมาหว่านแห อู้คลองน้ำคลองนี้หรือว่าเป็นห้วยนะนาตีว่าน่าจะเป็นห้วยเนาะเป็นห้วยเพราะว่าเพิ่นมีสะพานตรง ทางเชื่อมต่อหมู่บ้านหรือว่า ทางตรงที่น้องตีผ่านมานะ เพิ่นจะมีสะพานที่แบบ มาตรฐานมากๆอ่ะมาเป็นสะพานว่าเป็นถนนถนนก็ว่าได้นะ เป็นแบบถนนกับสะพานนี่เป็นอันเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือความเจริญอยู่ที่ประเทศไทยนี่คือความสะดวกของอยู่ของกินแบบว่าไม่อึดไม่อยากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะอยากกินปลานั้นช่วงน้ำหลากเนาะน้องตีจะเห็นเพิ่นมาหาปลากันเยอะๆนะคะ มีทั้งกุ้งมีทั้งหอย มีทั้งปูมีทั้งปลานะคะ ทุกคนอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เนี่ย โดยเฉพาะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทุ่งนาที่เขียวสุดสวยงามแบบสุดสายตาเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ถ้าปีนี้น้ำไม่ท่วมนะ ถ้าปีนี้น้ำไม่ท่วมคงดีมากๆเลยนะคะ ปีนี้ปีผ่านมาน้ำท่วมนะคะ ปีผ่านมา แต่ว่าพูดถึงว่าน้ำท่วมเนาะทุกคนอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นมีการช่วยเหลือนะ เพิ่นมีการช่วยเหลืออย่างว่า คนนี้เสียหายกี่ไร่กี่ไร่เพิ่นจะ แบบเพิ่นจะมีงบประมาณมาเนาะบางคน แบบเพิ่นเรียกว่ามี การไปลงทะเบียนแบบน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งอย่างเงี้ยตัวอย่างว่าเราทำนาเนาะเราทำนาแล้วน้ำท่วมน้ำท่วมเราทำนากี่ไร่เพิ่นจะลงงบประมาณมาสมมุติว่าไร่ละ 1,500อย่างเงี้ยเพิ่นช่วยเหลือเท่าไหร่ก็เอาเนาะทุกคนเนาะขอเพียงว่าได้รับการช่วยเหลือเนาะก็ถือว่าเป็นการดีนะคะ ไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ว่าจะ แห้งแล้งนะเพิ่นก็จะมีการช่วยเหลือชาว ไร่ชาวไร่ชาวนาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนว่าแต่ละคนจะได้รับผลกระทบกี่ไร่กี่ไร่อย่างนี้นะคะ ทุกคนน้องตีก็พูดตามตรงน้องตีก็ได้รับ การช่วยเหลือเหมือนกันนะแต่เพราะว่าเป็นชื่อของแฟนเนาะทุกคนก็ได้รับเงินช่วยเหลือของแต่ละปีนะคะ แต่ละปีสมมุติว่าน้ำท่วมอย่างนี้เราก็จะได้ภัยแล้งเราก็จะได้ แถมหน้าเกี่ยวข้าวก็ได้อีกนะคะ ทุกคนหน้าเกี่ยวข้าวก็มีเงินเพิ่นเรียกว่าเงินอะไรอะเงินช่วยเหลือเกี่ยวข้าวอะค่ะ ทุกคนเป็นไร่ละ 1,500หรือไร่ละพันแล้วแต่ ละคนนะคะว่าทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนแบบที่เราได้รับผลกระทบมาได้ แต่ละคนว่าจะกี่ไร่นะคะนั่นแหละค่ะอันนี้พี่ๆคนไทยก็จะรู้ดีเนาะสำหรับน้องตีเองข้อมูลก็อาจจะไม่แน่นพอนะคะนี่คือถนนหนทางทางไปไร่ไปนาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะทุกคนอาจจะพูดว่าทางไปไร่ไปนาก็ได้เป็นตาสะอ่อนเนี่ยเมื่อกี้เพิ่นเรียกว่าอะไรเนาะกระบุงหรือเปล่าเนาะทุกคนอู้ใหญ่มากเลยนะดูถนนหนทางบ้านเพิ่นนะคะสะดวกสบายสวยงามอู้อันนี้เพิ่นทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะแค่ประมาณสัก 3-4 เดือนหลังนะคะทุกคนเนี่ยนี่คือทางถนนมุ่งหน้าสู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะใครผ่านมาบอกได้เลยว่าวิวสวยมากติดอกติดใจแน่นอนเลยนะคะถนนหนทางก็ดีการเดินทางก็สะดวกสบายแถมขับรถไปแบบชิลๆชมวิวแบบสุดยอดสวยงามแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะของคนบ้านเราคนอีสานบ้านเรานะคะทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนชีวิตแบบพอเพียงทำการเกษตรนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะทำการเกษตรเป็นอาชีพหลักเลยนะคะไม่ว่าจะปลูกอ้อยไม่ว่าจะทำไร่ทำนาหรือว่าจะทำไร่นาสวนสำปะหลังมันสำปะหลังนะคะทุกคนแถวนี้เพิ่นจะมีแบบพืชเกษตรแบบผสมผสานก็มีนะเลี้ยงสัตว์ก็มีนะคะเนี่ยบางคนเพิ่นก็มาตกปลาอย่างนี้นะคะทุกคนอยากกินปลาก็ลงน้ำลงห้วยลงหองแบบนี้หากินได้ตามธรรมชาตินะคะนี่ค่ะวิวสวยมากบรรยากาศดีดีนะคะทุกคนช่วงหน้าแล้งหน้าฝนก็ไม่ต้องทนนะคะหน้าแล้งหน้าฝนเดียวทนอย่างเดียวคือถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็คือตากฝนนะไม่ต้องกลัวว่าจะเดินทางลำบากนะคะนี่ค่ะถนนหนทางอยู่ที่ประเทศไทยไม่ว่าจะซอกไหนซอยไหนนะไม่เป็นถนนลาดยางก็เป็นถนนคอนกรีตนี่แหละค่ะเมืองไทยความสะดวกสบายสุดยอดนะคะโอ้เนี่ยต้นยูคาก็สูงสูงนะคะต้นยูคางามมากเลยนะอู้พูดถึงต้นยูคาอันนี้น่าจะเป็นต้นสักเนาะทุกคนซ้ายมือน้องตีน่าจะเป็นต้นสักขวามือก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะจะปลูกต้นกล้วยตามริมถนนก็คือเป็นการแบบกล้วยยังเป็นออกหมากออกผลมาก็ได้รับผลผลิตเหมือนกันนะเอาไปกินไปใช้เอาไปทอดขายก็ได้นะกล้วยใบกล้วยก็สามารถมาทำห่อหมกอะไรเยอะแยะนะคะดูสะพานเพื่อนมาตรฐานมากเลยนะออกจากจุดนี้ไปก็จะเริ่มเข้าสู่จังหวัดชัยภูมินะคะอำเภอภูเขียวนะคะทุกคนแล้วก็มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะบ๊ายบายค่ะ